แต่งตัวสไตล์นี้คือเฮากำลังตำแจ่วบองเด้อจ้าพี่น้อง ปาดข่าเฮ็ดปลาแดกบองมันมีข่าอ่อนที่เฮาคัดออก มันก็เลยอยากกินต้มไก่
อ๋อ
แม่นบ่ใต้อยู่บ่จังได๋มันฮ้อนเหรอครับ
เออ นี่ล่ะมันจั่งได้นี่เป็นเครื่องสมุนไพรจ้าพี่น้องเฮาเตรียมไว้เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด
นี่ต้องโคให้มันสีแฮมๆแบบนี้แหละครับพี่น้องให้มันข้นหม้อลุกแล้วล่ะครับพี่น้องเราเบอร์มะขามเสือได้บัด
ป๊าดสีสันงามอีหลีครับ
มีกาส้มเกินละมั้งไก่ชงโต <laughs> นำกับตอนคือลงโตเดียวแท้มัน โอ้ยมาได้พี่น้องเลยคุณนะ
กินต้มไก่ครับผม
แซ่บๆอย่างเดียวนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงๆจ้ะ วันนี้แต่งตัวสไตล์นี้คือเฮากำลังตำแจ่วบองเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะกำลังเตรียมเครื่องสำหรับเฮ็ดแจ่วบองก็สิโหกๆจักหน่อยจ้ะ นี่พี่นิดกำลังผัดปลาร้าจ้ะ เฮาก็เลยสิต้มไก่กินเที่ยง ใส่ละไก่เฮาเดี๋ยวเด้อค่ะเฮาต้องย้ายเวทีมาทางนี้ก่อน บายขอบดๆเดี๋ยวบ่พี่นิดขอจะปูให้นะ
อันนี้นี่เป็น บักเดือ
ขอบดๆให้แน่ตอนบ่าย
เอาไว้แต่กินกับแจ่วบองครับผมนะครับ
นี่ค่ะไก่บ้านของเฮา พ่อน้อยซับไว้แล้วมื้อนี้ต้มไก่2ตัวจ้ะเพราะว่าสมาชิกเฮาหลายคน ไก่บ้านนะคะ พอดีว่าที่จริงน่ะซื้อไอ้ตำว่าอยากกินหนึ่งไก่แม่นบ่ใส่ก็ไปซื้อไก่มาแต่ว่าที่นี่พ่อปาดข่าเฮ็ดปลาแดกบองมันมีข่าอ่อนที่เฮาคัดออก มันก็เลยอยากกินต้มไก่ค่ะ
ใส่ว่าค่าคัดออกครับ
นี่ไงค่ะ
เอาไปคือได้คัดออกครับใส่
ถ้ามันอ่อนเกินไปเราก็ไม่ใช้ค่ะ
อ๋อคันอ่อนเกินไปแจ่วบองมันบ่คักบ่ครับ
มันบ่คักใจค่ะ
อืม
เราก็จะปาดค่ะ ถ้าใส่ต้มไก่นี่ค่ะมันจั่งคัก
ปกติใส่มักอ่อนๆมาแม่นติครับ
แม่นค่ะ
ถ้ามักผู้บ่าวก็มัก
ผู้ชายก็คือกัน
<laughs> แต่ว่าต้องมักแก่ๆครับผม
ใจบ่มักผู้บ่าวใจบ่มักผู้บ่าวมีอายุ
<laughs> เพิ่นมักเด็กน้อยครับใช่ครับ
จั่งเป็นตาหยอก
<laughs>
หยอกคือน้องมะลิ
ใช่เป็นผู้มักเด็กน้อยตำเป็นผู้มักผู้เฒ่าก็เลยได้มาคบกันครับผม
บู๊ย ผู้เฒ่าอันนี้แหมมื้อนี้ป้าป๋าสมจิตมาว่าผู้เฒ่านี่ก็เจ็บปวดอยู่เด้อ
นี่ครับ เฮ้ยแม่ทรายมันค่าสิบ่หลายเกินไปบ่ครับ
บ่หลายดอกจ้ะ
ว้ายมันสิจืดเดะครับ
ไก่2ตัวเขาตำบ่ต้องย่าง
แม่นแต่ว่านี่มันก็หลายแล้วเดะครับนี่
นี่ไงจะเอาแค่นี้พอแล้ว
อ๋อโอเคครับผม ไก่นี่คือฟักเรียบร้อยแล้วครับ
พ่อน้อยสับให้
บ่อยากถ่ายเป็นโตไว้ครับเพราะว่า มันติดเหลืองไหมครับผมเหมือนถ่ายไก่ถ่ายนั่นแล้วครับ
เบอร์มะขามอ่อนพี่น้อง เสื้อต้มกอมันนี่
ต้มก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน
ชิคเก้น
ต้มกอ แซ่บๆ2โตเลยได้พี่น้องมันนี่
กินนอกก่อได้อสะ
เบอร์มะขามก็อ่อนๆเก็บมาใหม่ๆนี่ ต้มกินเท้งแซ่บๆนี่แหละครับพี่น้องมาแซ่บๆอย่างเดียวนะครับ
จะไปแย่งเตาพี่นิดแล้วบัดนี้ ใส่หม้อเลยจ้ะ ต้มสูตรแม่ปางเหมือนเดิมเด้อจ้ะมื้อนี้สูตรโบราณ ก็โบราณอยู่เด้อจ้ะเพราะว่าเฒ่าแม่เลาเฮ็ดมาประมาณ20-30 ปีแล้ว
ทานละเฮิงเทนิด
อันใส่บางหันแล้วมันแตกปุกปักปุกปักปุกปัก
ข่าตะไคร้
ไม่มา
แล้วนั่นผัดว่าแตกแล้วนี่
ตอนซื้อเราก็บอกว่าไม่มาคออยู่เด้
สะออนเครื่อง
ไปของอันนี้กูนั่น
เออของปูรสนะ
บอก
ใส่พริกด้วยค่ะ
อันนี้ละว่าใส่เราแตก
ก็บ่เชิงปลูกโดดได้ตำมันบ่ได้ตำ
อ๋อครับครับ ใส่คำนิยามมันผิดครับผม
ซื้อไหมซื้อละมา
<laughs> นี่ค่ะ ของแท้ ปรุงได้เด้อจ้าพี่น้อง เกลือหนักๆ ปลาจักหน่อยเพิ่มความหอม แล้วก็เราจะใส่น้ำปลาร้านิดนึง น้อยเดียวเลยจ้ะพี่น้องน้อยเดียว
ใส่เอาสีสันใส่เอาความนัวเนาะครับ
เพื่อให้มันหอมๆซื่อๆพอค่ะ ตะยานแต่พี่เนส
เอากระทะใส่กันไป
เออพี่เนสเอาใส่ใส่นะ
ใส่พอดีเป๊ะเลย
นาน
โอ้
ป้าแมนบ่ใส่อยู่ขวดตัวนี้มันร้อนเนาะครับอันนี้
เออนี่แหละมันจังได
นี่ละมันทันใจลูก
บ่เป็นหยังจ้ะพี่เนส ใส่อยู่กำอยู่3 มื้อ หัวได้จ้ะบาดนี้ นี่พี่เนสทำอย่างนี้นะ เอาเครื่องทุกอย่างสมุนไพรทุกอย่างใส่แล้วก็คั่ว
ใส่เอาบักขามมาขัวใส่น้ำกันบ่ครับ
ใส่ใบบักขามอ่อนไหมจ๊ะ ว้าใครบอกอร่อยคุณยายเถอะ
สองไข่วันนี้ลูก
ปะโถ อันนี้บ่แม่นช็อกโกแลตเด้อจ้ะ อันนี้ปลาแดกจ้ะพี่น้องปลาแดกบองพ่อน้อยซอยเดิมเป็นแบบสุกเด้อจ้ะทุกอย่างเฮาเอามาเฮ็ดแบบสุก 100% เลยเนี่ยปลาแดกจังซี่เฮาก็มาแบบสุกเดือด เดือดแบบ100 องศาเดือดฟดบอกๆนะจ้ะ อันนี้เป็นเครื่องสมุนไพรจ้ะพี่น้องเฮาเตรียมไว้เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดสมุนไพรทุกอย่างนี่เฮาก็สิเอาไปคั่วให้มันสุกคือกันจ้ะ คือคำว่าสุกคือบ่แม่นว่าเอาไปแบบอั่วรั่วแล้วสุกเฮาสุกทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็ไปสุกร่วมกันสุกแบบ3 สเต็ปจ้ะพี่น้อง ฝากอุดหนุนแหน่เด้อจ้า อันสมุนไพรก็เป็นสมุนไพรบ้านเฮาทั่วไปล่ะจ้ะพี่น้องข่าตะไคร้ใบบักกูดหอมแดงกระเทียมจ้ะ
ขัวจังซี่ล่ะนิด ยามเจ้าต้มเฮ็ดจั่งใดข้างน้ำเดือดๆแล้วก็ไปใส่จังซี่บ่
ข่าตะไคร้นี่ปลูกเองเด้อจ้ะแต่ว่าหอมแดงกระเทียมยังซื้ออยู่เพราะว่าปลูกเองบ่ได้ใบบักกูดนี่ของเฒ่าพ่อหน้าบ้านจ้ะ
โอ้ แต่ว่าหลักสูตรนี่น้อยคนเด้สิเฮ็ด
ออร์แกนิก พริกแห้งนี่เฮาก็คั่วใหม่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง เอามาคั่วใหม่ๆแล้วก็ปั่นใหม่เพราะฉะนั้นมันจะหอมแซ่บนัวถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องจ้ะ
พี่น้องครับ ซุมื้อนี้ความสุขผมบ่แม่นหยังดอกครับ คันมื้อใดแดดออกนี่ผมเป็นช่วงๆโลดเป็นยิ้มออกโลดครับผมสิได้ซักเสื้อผ้าครับผม นี่ครับเสื้อผ้าน้องมะลิครับ เสื้อผ้าน้องมะลินี่ตกมือหนึ่งนี่3ชุดครับผมอาบน้ำเช้าเที่ยงแลงครับผม เพราะว่าเพิ่นกินข้าวเปื้อนครับ นี่ครับอุ๋งอุ๋งครับ <laughs> เมื่อกี้โบน้องมะลิครับผม เมื่อกี้โบน้องมะลิครับ
เอาถือเอาถือเอาถือเอา
<laughs> มะล
มูลี่นะ
ิ
ดูแข้งดูขาก็รู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าจ้า
<laughs> จะเอาน้องมะลิไปกินข้าวเที่ยงก่อนครับ มาลูกปะ <laughs> น้องมะลิเตรียมตัวกินข้าวก่อนครับ
มาลิมาเร็ว
<laughs> หนูต้องเล่นน้ำแข็งค่ะ
มาลิกินข้าวต้มหมูสับใส่ตำลึงค่ะ
<laughs>
เมื่อเช้ากินข้าวต้มเหมือนกันแล้วก็กินกับมะละกอ มาอาชิมก่อนค่ะรสชาติวันนี้เป็นยังไงบ้างอาชิมเอ้า
เอาเป็นจังซั่น
ร้อนเหรอ ข้าวอุ่นๆนะลูก
เป็นจั่งใดลูกมันร้อนบ่ลูก
อุ้ยแม่ขอโทษ
โอ้ลูกปากอีหล่าโอ
ทำไมคะ
้
อ๋อ
โอ้
โอ้แต่
โอ้ยเพดานหล่อนบ่เนาะบัดทีนี้มะลิน้อย
บัวล่ะอุ่นๆแม่ก็ซิมอยู่ พ่อแหล่งเสดอเสดอคือ โอเคไหม
<laughs> ไปก่อนครับบ่กวนน้องมะลิแล้วครับ <laughs>
นี่ต้องโคให้มันสีแฮมๆแบบนี้แหละครับพี่น้องถ้ามันก้นหม้อสีแฮมๆเลยโอ้โหได้การแล้วล่ะมาลูกเอาแล้วเนาะ
ครับพ่อครับ
เสื้อน้ำก่อนบัน
นี่ครับมีกลิ่นใหม่หอมๆนิดนึงครับ
โอ้เมียนละกินไหมจังหน่อยอยู่บ่คือ พอดีหอมเนาะ
<laughs> ครับแม่นครับ <coughs>
ข้าเปิดฝาน้ำอยู่วางยา
โอ้แบบนี้แหละครับ
เอาแบบได้สดจังหน่อยมดโกดนี่ละ
สูตรโบราณขนาดแท้เลยครับนี่ครับ
นี่ คือพอดีแต่น้ำโกดหนึ่ง ก็ล่นเอา น้ำโนข้างหม้อจังหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเลยเอ้าป่านนี้เราปิดฝาหม้อไว้แล้ว
แขน
สุกแล้วล่ะครับพี่น้องเราเบอร์มะขามเสือได้บ่านี่
ปาดสีสันงามอีหลีครับ
นี่เอาหมดนี่แล้วเนาะลูก
ครับพ่อครับ
มีกาส้มเกินละมะไก่สองตัว
<laughs>
โอ้ขายังอยู่
สำหรับตำกับ
แต่ว่า
เติมอีกนะ
บ้านละปงยังละอันเสื้อเบอร์มะกรูดละพอดีอยู่แล้วลูก
ครับผม
พอดีน้ำพอดีตอนแต่ว่า
โอ้แต่แซ่บครับ พูดนะโอ้ยหอมใบมะขามพี่น้องเอ้ย
ยัดลงนี่
หอมห่วยๆเลย
นี่ ต้มไก่พี่น้องเลย มาเด้อมาแซ่บๆนั่นเดียวเด้อนี่ครับ ต้มไก่บ้าน
เป็นตามันดีครับ
ไว้สักพักหนึงก่อนเพื่อน้ำมะขามมานอกกันน้ำส้มเบอร์มะขาม
โอ้ย
น้ำกับตอนคือลงโตเดียวแท้เหมือน นี่เบอร์มะกรูดครับพี่น้องนี่ เสื้อแล้วก็ละปงเลยเด้อครับบ้านนี้
โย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 จังน้อยแล้วก็ปรุงเลยครับใส่ใบมะกรูดแล้ว
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยคนนะ
กินต้มไก่ครับผม
แซ่บๆอย่างเดียวเด้อครับบัดนี้เอาปรุงแล้วบัด
ต้มไก่บ้านหอมๆครับ ตอนแรกเมนูนี่สิเป็นหนึ่งเด้ครับผม
โอ้ฮ้อนลูก หาเบอร์ตรงกล้วยมา
สุดท้ายจบด้วยต้มครับผม มื้อนี้กินข้าวนอกบ้านครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> พ่อน้อยพากินข้าวนอกบ้านครับผมเปลี่ยนบรรยากาศครับ
พุทธมีได้มองนั่งครับมีแต่สมุนไพร ปรุงแจ่วบอง
<laughs> ครับ
เด้อพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนทุกท่านนี่ มากินต้มไก่แซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
ป๊าดโถเบิ่งแหน่ครับ อืม
ล้นแสะบ่รู้
พอ
ปานนั้นเฮายัง
อ๋อแม่นครับผมหล่นๆจักหน่อยอยู่ครับ
เอา ตักน้ำเสือถ้วยนี่น้องบานนี่นี่
ครับผมเปล่งน้ำครับ ก้นหม้อสิมีความไหม้จักหน่อยหนึ่งครับ
นี่ละพอดีหอมลูก
นี่ครับบรรยากาศเลยครับนี่
ซิมมันแล้วหอมแซ่บๆเอาขาก่อนนะ
ได้อรรถรสเลยครับนี่ นี่แหละครับต้องอยากต้มไก่ให้มันเป็นแบบนี้แหละครับผม
มันสี
ให้มันแบบคั่วให้มันแบบถึงๆจักหน่อยครับนี่ครับ
ใหม่ๆกวนมอจังหน่อยบ่ จังหอมดี
แม่นครับผม เบิ่งสีน้ำโลดครับ
ตักน้ำเสือถ้วยนี่ก่อนเด้อ มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน กินแล้วได้บาทนี้ มาเด้อแสงป้าแม็ก
ต้มไก่ครับใส่ใบขามอ่อนครับผม
ว้าขอสดขาฮ้อนๆซะก่อนเถอะ ตอนไก่ที่หลังก็ได้แล้วเนาะ
ครับผม
ขาเหลืองเป็นตะแสบ
ครับ
ขาเหลืองเอามาเอ็ดอันนั้นเด้อครับเอ็ดเจียวบอง ห้องที่มันอ่อนๆก็มีค่อยได้เสิร์ฟไปเลยเอามองกลางๆเสิร์ฟ
กินมันยัง
เอามาเสิร์ฟต้มไก่
อ๋อต้องใส่ข่าแก่จักหน่อยเฮ็ดแจ่วบองจั่งกลิ่นหอม
ขาแก่มันจังหอม
คักครับผม อืม ส้มใบบักขามอ่อน
ตอนไก่
สวยแบบนี้จ้ะ
<laughs>
มันบ่พูดกันนัง
เดี๋ยวยายเดี๋ยวกินตำหุ่งก่อน
แซ่บบ่จำจำไปแล้ว
สุดยอดพี่น้องมันจะครับ
อืมไม่มาเล่นน้ำมือ แซ่บบ่ใส่ถุงมือ เออ แซ่บเลย
กินตำมะฮุ่งแซ่บสองมื้อได้พี่น้องมาเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
มาเด้อจ้ะ
ให้พี่นิดนั่งนี่นะครับ
กินน้ำเดียว ต้มไก่ต้มไก่ข้าวน้อยได้มั้ย
ว่าเฮ้ยยายปางเอามากระถินมาเสื้อลืมเสื้อเนาะ
มันอยู่ที่เลย
ตู้เย็นนะ
มาเลยเลย
ว่ามันเหมือนหรอบ่
อันนั้นเพิ่นติ๊บเข้าคือนานมาแต่พวก
ไม่เดี๋ยว ย่างเครื่องถุงวัน
ทำไมเอ็น
หรือเพิ่นได้อาหารพิเศษมาอีกบ่
แกงเฮ็ดทันแล้วช่วงนี้
อืม
ร้านเพิ่นได้เฮ็ดหลายเมื่อเช้า เพิ่นไทยท่านได้เวลาขูดขาบ่ล่ะ
อืม
ถูกแล้ว
พูดแล้วล่ะต้มแล้วล่ะ เพิ่นว่าแม่นเก็บเฮ็ดสะใจกับมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่า
มัน คนว่ามันดอกบานมันก็ตัดเก็บๆเอาเลย
30 เราได้ฮอดเกือบ100พุ่น
เอาเทียบเป็นพูดเป็นพูด
พูดละ6 โล
ละ 6 โล
เฮ้ยมันกันเลย
พอดีอยู่บ่แสง จางเข้ม
พอดีอยู่ตีไอ้
ส้มพอดีไปลอยเนาะ
แม่เราที่เข้ามา
นางเฮ็ด
ไปทางนั้นครับ
มาเข้าหาหลาย
เอาเหนียวเหนียวก่อน
กินทะ
เรียกว่าเราเอ็นกินไว้ให้ปู่ก่อน
ผู้เพิ่นก็ตัดหญ้าถาดๆอยู่
โอ้ยมีต้องห้องเราเท่านั้นมีเยอะไหม
โซ่เพิ่นแล้วพี่เคยกินต้มไก่อยู่บ่ โอ้เรื่องแนวกินเฮียหญ้านำก็ดอดหรอ
เขาจำประเดะฮะเราเขาห่อประเดะไปละเด้
เราไปได้ไปแล้ว
เราไปโครงการเราไปกินที่เราจะเอาประเด็น
อืม
บ่มือแล้วว่าไป
เอามือไว้
ภายใน 2-3 มื้อแล้วถือว่าไปก็คือหาตามหญ้าตามหยังมันแล้วแล้วว่ะ
ว่าเพิ่นไปตึกจะลุงได้เอาปลาเข็งเพิ่นเด้อเราไปซื้อปลาตอง
ลากออกไว้
อ๋อ พ่อเฮ็ดเบ็ดแล้วบ่ครับ
นั่งเลยลูก
อ๋อ ให้สิให้ยายสมจิตเฮ็ดให้บ่ครับพ่อ
เว้าสู่เพิ่นฟังเพิ่นว่าเห็นปลาตองกายบ่อนนี่น้องจะแล่นหลาย
อืม
ก็เลยบอกวิธีให้เพิ่นไปลองก่อน
ครับ
พ่อเมื่อเอาแกงเฮ็ดมาสู่เฮากิน
นั่นเรามาบ่ขาดกินเด้
แต่มันก็ยังได้การคือเก่า
นั่นเราเอามาบ่ขาดกินเด้
ขาดแต่เม่นมากะทินหน่อยน้อย
เห็นได้อครับพี่น้อง สีประเดะคือเก่าละคาดตะเม็ดมากระถินแสงเลย
ขาดเม่นมากะทินคือเมื่อวาน
เอ้ยปางหามีเห็น
บ่แม่นนะ
สวัสดีครับคุณยายสำเนียง
บ่
มันหมดแล้วแต่หมู่บ้าน
มีท่านในเมิดวันละเสื้อเมิดหลายโพด อยู่หั่นละ
ว่าหนูนะ อ๋อเคยเห็นอยู่ก็ไม่เอา
ยำใดถึงดุถึงกลางตัวน้อยๆสำนี่
มาบ่ขาดผิดเด้เรามา
เอาเมื่อแกงเฮ็ดบอก
พูดแกงเฮ็ด
อ๋อน้ำมาเอ็น
เนาะมันคือแล้วกันนะ แกงเฮ็ดมันเยิ้มๆเห็นมั้ย
อืมสุดมา แกงเฮ็ดใส่ไก่
เสือเบอร์ยังมันโอ้
ไม่นะ
น่าเป็นน้ำใจข่อยว่าบ่ขาดผิดเด้
ใช้ไก่พันธุ์บ่ครับพี่นี่ครับ
ได้
เราออกมาบ่ขาดผิดเด้
มาลองแกงเฮ็ดเสื้อไก่เด้อพี่น้องเอ้ย
ก็แซ่บอยากกินแต่ต้องลอง
ค่อยก็สิอยากซิมน้ำเจ้าแล้ว
เอาไหม
จักอ่ะ
แซ่บครับ
แบ่งไป
ถ้วยมาแบ่ง
เออแกงเฮ็ดเจอ
ไก่
ผัก เฮ็ดที่เลยนะ
ลำดัง
อ่ะพอแล้วตั้มเอาไปเลย
แบ่งแบ่งแบ่ง
อ๋อแซ่บเลยครับเป็นไงครับ
อันจังหวัดเลยนะ
หอม
ศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ แกงเห็ดตับ
จะพูดกับแกงอันนี้บ่
สูตรศรีสะเกษพี่น้อง
แซ่บอยู่ได้เหรอ แซ่บคือเดียว
นานๆมันเฮ็ดตามยามหนาวเลยมัน ตะปากันยังมัน
โอ้
เฮ็ดตามย่ามหนาวได้อพี่น้องมันเลยเป็นไขมัน
กิน กินเลยได้กินของ แปลกๆเนี่ย
มีเลยเหรอสัตว์บกลงน้ำเอามาแกงเพื่อเดียวเพียบเยอะแยะ
ยับมาเจ้าก็คืนอยู่ว่ะ ฟ้าบ่
โอ้รถหมอนะรถหมอบาท รถบาทหมอบาท
บ้านหมอบ้าน เด็กดัง
ไก่ตัวเดียวมันก็ได้หลาย
สองค่ะ สอง
มันก็เห็นนอง
แฟนที่เอาเด้อ
ส่วนน้ำหกหกก็แซ่บจ้าถึงอยู่
นอกก็รออยู่ตัวเดียว
ซิมเลยเด้อ
กินด้วยเหรอ
กินเบิร์กินก็เลยแซ่บคือเบอร์นิ้วเนี่ย
เอ๊ะแกงนี่แกงใส่ไก่มากขนาด
บ่นั่นไปยินเพิ่นบ่กินเฮ็ดบัวเขาก็คือใส่ไก่ไปนะ
เอ๊ะมันมีมาก
ลืมข้าวตักออกมาตอนแรกกินไม่ทันได้หมด นึกว่าตอนประเดะ
ตลาดยุดสาย
นี่บ่ครับ
แม่น ชิม
ที่เฮาเฮ็ดแตะเก่าจะปลากระเลือด
สุดสุด
โอ้ย
การจะจำ
คือมาตลาดสายหยุดมัน
แม่น
หอดแก้วได้หอดหน่อย
หึ
แก้วซื้อบ่ ซื้อมาตลาด
แซ่บเนี่ยพี่นิด
เตรียมมาเกาะ
แก้วมะกอก
ตลาดยุดสาย
มาคอเซอร์นั่นไว้บ่เซอร์ตู้เย็นไว้บ่ยำนี่หรือมันได้ละ
ไม่แล้วมันเขาขาย
เขา ก็มือ
ตลาดเช้าน่ะ
เออ
สายหยุด สายมาแล้วหยุด
โอ้ใส่มา
เดี๋ยวเราสายุด
อ๋อตลาดสายหยุดก็อยู่ที่ด้วยเนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเลย ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ
อยู่ลำเส้นทางเลยบ่
กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับมื้อนี้ต้มไก่ครับ กับตำบักหุ่งโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เรื่องแกงเห็ดลางเพอพร้อมอัน
แซ่บซุมื้อ
แกงเห็ดเสื้อไก่
แกงเห็ดเสือไก่
แล้วได้ลองแล้วบัดนี้
ได้ยิน